เอ้า ผู้ใดโทรมา ห่วย
เอ้า อ้าย เจ้าคือบ่รับสาย
ห่วย กินข้าวซะก่อนได้ไหม
ผู้ใดโทรมา เจ้าคือบ่รับ
เอ้า ห่วย เมียเก่าโทรมา
รับเบิ่งก่อนนะ มันสิเอาอีหยัง
เอ้า มาสร้างว่าเด้ ฮัลโหล แม่นหยัง ห่วย ข้อยกำลังนั่งกินข้าวกับเมียใหม่ข้อยอยู่นี่ เมียใหม่ข้อยดีดี
ว้าว
ปลาทูนี่ เพิ่นก็บ่กินดอก ก้างปลานี่เพิ่นสิแกะออกให้ข้อยเบิด มันดีคักดีแน่เด้ คันว่าไก่คือกัน ไก่เพิ่นก็บ่กิน เพิ่นสิให้ข้อยกิน เพิ่นสิเอาไว้ให้ข้อย มันดีดี เมียข้อยนั่น กินแต่ผักกินแต่หญ้าไปจั่งซั้น มันดีคือหยังนี่ตั๊ว บ่คือเจ้า ห่วย อีกอย่างเว้าถึงเหล้ายาปลาปิ้งนี่ เหล้ายานี่บ่เคยขาด เมียข้อยนี่ เมียใหม่ข้อย ดีกว่าเจ้าหลาย ตอนที่ข้อยอยู่กับเจ้านี่ โอ้ย แม้แต่รินให้ข้อย เจ้าก็บ่เคยริน นั่น เว้าปุ๊บรินมาปั๊บ เงินทองนี่ แฮงคัก บ่เคยขัดสน เพิ่นให้ข้อยเบิด มีเท่าใดให้ข้อยเบิด บ่คือเจ้า เจ้านี่ โอ้ย ข้อยจักบาทก็บ่ได้ดอก ข้อยไปเฮ็ดงานมานี่ เจ้าเอาไปเบิด เอ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อ ข้อยสิกินข้าว ข้อยสิกินข้าวกับเมียใหม่ข้อย ข้อยหิว บ่ต้องโทรมาอีกล่ะ อย่าสิโทรมาให้เมียใหม่ข้อยนี่คิดน้อยใจ
ว้าว
ส่ำนี้ละ อุ้ย ยังบ่แม่นแนว กินข้าว กิน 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 บ่มีหยังหลายดอก เจ้ามันดีกว่าเมียเก่าข้อยหลาย ชนแก้ว